สวัสดีครับทุกคนก็มาพบกับกับผมอีกแล้ว ดราก้อนโบนะครับ วันนี้ผมจะมาแบบตัวอีกรอบหนึ่ง มีพิก พิกแอ็กซ์อ่ะเดี๋ยว ล็อกพิกอ่ะผิดอ่านอะไรเนี่ยโอเค
ให้พี่ฟังเข้า
ก็กลับมาแล้วนะคะกับดรอ ไอ้ลองส่องหน้าหน่อย
พี่ขั้นไหมขั้นไหม
เดอะโฮ หน่อยฮาวอ่านผิด
ก็ ไม่
หรือว่าผมอ่านผิด
ก็คือปกติเครื่องเก่าพี่ก็จะเอาเข้าในกด
ขอลองดู
อ่า
ของหน่อยของ
ใช่ใช่ใช่พี่พี่ขั้นให้อยู่
เงินเยอะเลย เพื่อนเอาไฟฉายมาด้วยเหรอ เก็บเงิน เดินไปเลย อย่ามาเกรงกวงกลางกว่าอะไร ขอเปิดพิน ชักก่อน เดี๋ยวเราด้วย ระวังไฟกระพริบ ไป โอเคผมอาจจะเปลี่ยนปิดเสียงเกมนิดหน่อย คนเปลี่ยนเสียงปิดเสียงเกมไหม ติดเล็ก โอ้ย โอ้ยอาย โอ้ เพื่อนอยู่ไหนเนี่ย รอด้วยมองไม่เห็น นี่อะไร มองไม่เห็น ไปหมดโอ้โห เหี้ยว โดนกรีด โอ้โหโดนกรีดอ่ะ เพื่อนมันไม่รอเลยอ่ะโดนกรีดเลย ฮ่า โดนกรีดเต็มเต็มเลย เซ็งเป็นหมาย่าง เพื่อนอยู่ห้องไหนแล้วเนี่ย อีก คน ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ